อั้มตอบแล้วเรื่องเรือนหอหลังควงไฮโซพกไปดูของงานแต่งงานนี้มีลุ้นไหมคะล่าสุดนี้มีโมเมนต์ที่น่ารักทำให้เหล่า FC ฟินตามๆกันไปค่ะ เมื่องานนี้สาวอั้มควงหนุ่มพกไปบุกบ้านหมอช้าง พร้อมทั้งระบุว่าขอบคุณนะคะอาจารย์หมอช้างที่ไปเป็นเพื่อนดูหินอ่อนพาไปชมสวนต้นมะกอกเป็นครั้งแรก มาเที่ยวชมบ้านอาจารย์เป็นครั้งแรก และทุกคนก็ช่วยกันสอนขี่สกูตเตอร์เป็นครั้งแรกวันนั้นน่ะสนุกมากมาย บ้านอาจารย์สวยมาก เฟอร์นิเจอร์กันแน่นจริงๆ ไม่ไหวโดนหมอช้างแซวกลับไปว่าขี่สกูตเตอร์แบบไม่ต้องกลัวล้มเพราะมีคนช่วยประคองตลอด พร้อมกับได้เห็นโมเมนต์สองคนนั้นสอนกันขี่สกูตเตอร์ ที่มีคนตาดีก็เลยอดถามไม่ได้แหละค่ะว่าใช่เรือนหอหรือเปล่า ต้องเรือนหอแน่ๆเลย เคยเห็นหินที่คุณอั้มลงสตอรี่ที่แผ่นหินติดว่าบ้านคุณพกขอให้รักกันไปตลอดนะคะคู่นี้ งานนี้สาวอั้มรีบชี้แจงทันทีค่ะว่าไม่ใช่แล้วค่ะ แม่นึกว่าจะมีลุ้นที่ไหนได้ไม่ใช่จ้า